สวัสดีค่ะทุกคน หนูงงมากเลยค่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าแม่จะพาหนูไปไหน หนูเพิ่งขึ้นรถเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ตอนนี้หนูอายุ1 ขวบกว่าค่ะ ขึ้นรถเป็นครั้งแรกค่ะ รถคันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แต่รถคันอื่นเคยขึ้นแล้วค่ะ แต่คันนี้แม่ไม่ค่อยให้ขึ้นค่ะ แต่วันนี้หนูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ หนูมากับพี่ชาย เอ๊ะ หรือจะเป็นสามีดีนะ ตุ้งเงียว พี่ชาทักทายหน่อยสิคะ พี่ชาทักทายหน่อยอุ้ยพี่ชาหน้าดุ
วันนี้จะไปไหนกันครับแม่ พาผมไปไหนกันครับเนี่ย ไม่ได้พาผมไปเชือด ไม่ได้พาผมไปปล่อยวัดใช่ไหมครับ ที่ผมเยี่ยวปลิดปลิดอยู่ตามบ้านตามซอกอะครับ คุณแม่จะพาผมไปปล่อยหรือเปล่า
หนูรู้สึกว่าจะโดนทิ้งอะค่ะ ดูสิคะ ทางเหมือนเราไม่เคยไปเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ จะเอาไงดีคะพี่ เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเลยค่ะ คุณพี่ คุณพ่อกับคุณแม่จะพาเรามาปล่อยที่ริมแม่น้ำค่ะ คุณพี่ เราจะทำตัวยังไงดีคะไม่เอาแล้ว คุณพ่อกับคุณแม่จะพามาปล่อยริมแม่น้ำคุณพี่ จะเอาจริงๆเหรอคะคุณแม่ ไม่ดีเลยอ่ะ หนูรู้สึกไม่ดีเลย หนูเวียนหัวคลื่นไส้อ่ะ หนูอยากจะอ้วกอะค่ะ มันลงมาจากเนินเขายังไงก็ไม่รู้ค่ะ คุณพ่อขับดีๆสิคะ มันโยกไปโยกมา ไอ้หนูจะโดนปล่อยแล้วจริงๆใช่ไหม แปลกๆอ่ะทำไมขยะเยอะจัง พี่ชาตามหนูมาเร็วๆ พี่ชาตามหนูมา พี่ชาตามหนูมา แย่แล้ว หนูรู้สึกได้ว่ามันแย่แล้ว หนูนอนแล้ว หนูนอนบนขยะแล้วค่ะ คุณพ่อ ไม่ค่อยดีเลย ไปไหนดี ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมคานคานต้วมเตี้ยม
ทำไมหมอบเอาชามาที่
พี่ชาไม่เดินน่ะ ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ หันมาหน่อยค่ะ คุณพ่อหันมาค่ะ โอ้ย แมวเหมียว เข้าหาดทราย เดินไปที่หาดทรายสิลูก ลูกเดินไปที่หาดทรายสิคะ มาสิลูก
ไปโน้นลูกไป
นี่แม่มีขนมให้ลูก แม่มีขนมนี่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 หมวยแม่มีขนมให้ลูกนี่มาเร็ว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 หาแม่เร็วมาเร็ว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  นี่แม่มีขนมให้มาเร็ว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 ชาเร็ว
รู้สึกไม่ปกติค่ะ ขนมหนูก็ไม่อยากค่ะ
โอ้ยรู้สึกแปลกๆค่อยๆคลานหนูค่อยๆคลาน หนูคลานค่ะหนูคลาน คลานไปคลานไปค่ะ คลานไปคลานไปลมแรงไปไหมคะ ขนปิว แล้วหนูก็หอบแล้วด้วยค่ะคุณแม่ หนูเหนื่อยหนูอยากกลับบ้าน ขนปิวค่ะ ผมเสียทรงหมดแล้วค่ะคุณแม่
หมวยมาทางนี้ลูก มาทางนี้มาทางนี้ไม่เอาไม่ไปทางโน้นมาทางนี้กลัวใครอ่ะ ลมเย็นไหมลูก ลมเย็นไหม อยากกลับบ้าน ลมเย็นไหมลูกดูสิลมเย็นดูขนลุกปิวเลยเห็นไหมเนี่ย จะต้องมานั่งบนตักแม่ทำไมอ่ะ นั่งบนตักแม่ทำไม ลมเย็นไหมหมวย โอ้ขนปิวใหญ่เลยโอ้ขนปิวใหญ่เลย กลัวเหรอ กลัวอะไร
แล้วครับตอนนี้กำลังขึ้นเขาอยู่พ่อกำลังขี่ขึ้นเขา โอ้ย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 ผมจะล่นพ่อ ไอ้บอนี่ เดี๋ยวโกรธเลย
เล็กจัง
ส่วนน้องตอนนี้ก็คือ
หมวย หอบหนักมากค่ะ หมวยหอบหนักมาก
ไม่ไหวแล้วค่ะคุณแม่หนูหิวน้ำมากเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วเหรอลูกโอเคถึงบ้านแล้วนะลูกนะ โอเคโอเค เตรียมน้ำให้ก็ไม่กินหรอกอย่างเงี้ย นาง
ผมชอบมากไฟพาผมมาใหม่นะครับผมหลับแล้วครับ
จะถึงบ้านแล้วชาลูก หนูจะมาหลับตอนนี้ไม่ได้จะมากลนขอกคลอกตรงนี้ไม่ได้นะลูกนะ ชา ชาจะมากลนขอกคลอกตรงนี้ไม่ได้นะลูกนะจะถึงบ้านแล้วนะลูก ฮะ แม่อุตส่าห์หาที่ผสมพันธุ์ให้ใหม่เลยไปเปลี่ยนบรรยากาศ ดันวิ่งหนีกันซะอีก
โอ้ยพ่อ พาผมเดินจนผมไม่มีแรง
ทำอะไร